หลังจากเราเคลือบเซรามิกเสร็จติดฟิล์มเสร็จตอนนี้นะฮะฟิล์มเริ่มแห้งเสร็จตัวแล้วก็เหลือเก็บงานนะครับผม ฉ่ำๆจุดนี้ปะทะมีจุดปะทะนะฮะข้างหน้ามีฟิล์มนะครับผม วันนี้รับเข้าทำสวยอีกหนึ่งคันนะครับพอดีลูกค้าเอามาจอดไว้ให้ทำพรุ่งนี้นะฮะ เทสลานะครับผม คันนี้มีเคลือบเซรามิกจัดเต็มฟิล์มใสกันรอยนะฮะดูรอยบึ้มบั้มฮะ รถใหม่นะฮะแต่ล้างแบบผิดวิธีฮะเดี๋ยวจัดการให้นะฮะ ก็จะมี Benz นะฮะ C230 ฮะเซรามิกจัดเต็มนะฮะตอนนี้เหลือเก็บงานนะฮะเก็บรายละเอียดนะฮะ หลังจากเราปรับสภาพผิวเสร็จนะฮะเก็บรายละเอียดพร้อมที่จะเข้าห้องเครื่องนะฮะ อันนี้ก็เป็น HRV นะฮะ HRV ตอนนี้ก็ เคลือบเสร็จเรียบร้อยเหลือเก็บงานนะฮะ น้ำยาแห้ง สวยๆฉ่ำๆครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมนะครับ พามาชมงานเคลือบเซรามิกจัดเต็มระบบนะครับพร้อมปรับผิวส้มนะฮะ Tesla Model Y นะฮะ เดี๋ยวเราปรับสภาพผิวเคลือบเซรามิกก่อนติดฟิล์มนะครับผม เราขัดให้ทุกซอกทุกมุมนะฮะ นี่ก็ HRV ฮะ เดี๋ยวเก็บงานนะครับพร้อมส่งนะฮะ เซรามิกจัดเต็มนะฮะ นี่ Benz นะฮะรถ10 กว่าปีนะฮะเซรามิกจัดเต็มนะฮะพร้อมปรับผิวส้ม สวยๆเลยเงาฉ่ำๆคราบด่างมาเต็มคันหายหมดแล้วฮะ เราปรับสภาพผิวให้ทุกจุดนะครับผม สีรอยตะเวิร์นะฮะ เต็มเลยฮะ ซอกเล็กซอกน้อยเรามีเครื่องเข้าหมดนะฮะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการปรับสภาพผิวนะ กันชนหน้ากระจังหน้านะฮะ ตามซอกตามมุมเราเก็บรอยให้หมดนะฮะ เราปรับผิวส้มให้ก่อนนะครับผม รอยเยอะฮะ Tesla Model Y เพิ่งออกมา ล้อแม็กนะฮะทุกซอกทุกมุมนะครับ ปรับสภาพผิวให้ก่อนนะครับ จากเราปรับสภาพผิวปรับผิวส้มเสร็จลบรอยอะไรเสร็จเลยครับเอารถไปล้างนะฮะล้างทำความสะอาดให้สวยๆนะฮะแล้วก็ มาทำการเคลือบกันนะฮะ อันนี้ลูกค้าเลือกเกรดพรีเมียมนะฮะเคลือบให้ 5-6 layer นะฮะ เราเคลือบให้ทั้งคันนะฮะ กระจกล้อสีขอบประตูซอกเล็กซอกน้อยเคลือบได้หมด ใต้ฝากระโปรงนี้เราก็เคลือบให้นะครับผม เคลือบให้ทุกจุดนะฮะจัดให้สวยๆ กันชนหน้านะครับกระจังหน้านะฮะเราเคลือบให้ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะติดฟิล์มนะครับ เคลือบเซรามิกให้เยิ้มๆหนาๆฉ่ำๆก่อนฮะล้อแม็กนะฮะทุกซอกทุกมุมทุกก้านนะฮะเคลือบให้หมดนะครับ ขอบประตูนะครับเคลือบให้ทุกซอกทุกมุมนะครับผม จกนะฮะเคลือบให้ทุกจุดนะฮะ อันนี้กระจกหลังคาเต็มเลยฮะเคลือบให้หมดเลยฮะ หลังจากเราพ่นเคลือบให้ 3-4 layer แล้วนะฮะเราก็มาทาทับอีก3 layer นะครับเพิ่มความแข็งความหนาให้อีกนะฮะ ก่อนที่เราจะวางฟิล์มนะฮะ กันชนหน้านะครับกระจังหน้า เคลือบให้ก่อนนะฮะก่อนที่จะติดฟิล์มนะครับ ขอบประตูนะฮะทุกซอกทุกมุมนะฮะเราเคลือบให้หมดนะฮะ ล้อแม็กนะฮะเคลือบให้ทุกซอกทุกมุมทุกก้านนะฮะ หลังจากเราเคลือบเซรามิก 5-6 layer น้ำยาเซ็ตตัวเสร็จเราก็มาอบให้แห้งนะฮะ ให้น้ำยาติดสีนานๆนะครับผม หลังจากเราเคลือบเซรามิกเสร็จเราก็มาอบให้แห้งนะฮะของเราจะอบให้ทั้งคันนะครับผม อบให้น้ำยาแห้งสนิทสีจะได้เงาฉ่ำ น้ำยาเคลือบเซรามิกเราแห้งนะฮะเราก็มาติดฟิล์มกันนะครับ นี่กำลังแกะฟิล์มออกแล้วก็วางแบบนะ วางฟิล์มแล้วก็ไล่รีดนะฮะ ตอนนี้มาวางฟิล์มติดไฟหน้านะฮะ เราวางฟิล์มแล้วก็ดึงให้เข้ารูปเข้ารอยนะฮะ ไล่รีดน้ำไล่รีดฟองอากาศนะฮะ จากเราวางฟิล์มแล้วก็มารีดให้เข้าร่องเข้ารอยนะฮะ ไล่รีดน้ำไล่รีดฟองอากาศออกนะฮะ ต่อมาติดฟิล์มหน้าจอเทสลานะครับ หน้าจอแล้วก็คอนโซลกลางนะครับ จากเราวางฟิล์มให้เข้าร่องเข้ารอยแล้วก็ไล่รีดนะฮะ จากเราวางฟิล์มเข้ารูปเข้ารอยก็ไล่รีดน้ำรีดฟองอากาศนะครับ หลังจากเราปริ้นฟิล์มออกจากเครื่องแล้วนะฮะเราก็มาแกะและมาติดกันนะฮะ เบาะคอนโซลนะครับหนังเคลือบได้หมดนะครับ นี่เคลือบเบาะให้ด้วยนะครับผม ส่งงานเทสลานะฮะ ฟิล์มใสกันรอยเคลือบเซรามิกนะฮะเสร็จเรียบร้อย รอเจ้าของมาชมนะฮะ ดูความใสความเงานะฮะ ไปเก็บงานครับนี่สีใต้ฝานี่เราเคลือบให้ด้วยนะ เงาเงาช่ำๆเป็นกระจกเลย สวยๆวิบวับ เก็บงาน เก็บขอบตามร่องตามรอยนิดหน่อยนะครับตามซอกนะ ล้อแม็กนะฮะ เคลือบให้ทุกซอกทุกมุมนะฮะทุกก้านนะ ฟิล์มของเราจะเน้นเก็บขอบไม่มีรอยต่อนะฮะเป็นชิ้นเดียวนะฮะ นี่กันชนหน้านี่เป็นชิ้นเดียวเลยนะฮะ ไม่มีรอยต่อไม่มีขอบฟิล์มให้เห็นนะ เราเน้นเก็บซ่อนขอบฟิล์มนะฮะ ให้ดูใกล้ๆนะฮะ พอฟิล์มแห้งแล้วเราเคลือบหน้าฟิล์มเสร็จเรียบร้อยก็รอลูกค้ามารับนะเช็ดตัวสวยๆ กันเลยครับ มารับแล้วครับเทสลา ขอบคุณครับสีดำเงาฉ่ำแน่นอนฮะ